วิวข้างทาง คนขับพาลงนะคะ รถเหมาไปเมือง หลี่เซียน วิวข้างทางสวยมาก มีทั้งภูเขาหิมะ ต้นไม้เปลี่ยนสี วิวข้างทางนะคะ มีต้นไม้ เขียวเหลือง ภูเขาหิมะ สวยมากเลยค่ะ น่ะ รถเราเปิดหลังคาได้นะ เปิดเพลงให้ฟังด้วยเพราะๆ หรอ แกเข้าห้องน้ำป่ะหรือเหม็น
ไม่เหม็นเหม็นเข้าไม่ได้ เข้าไม่ทัน
รถติด รถติดยาวมาก ถนนก็มีแค่นี้ ยาวไปข้างหลัง
ข้างหน้าคนนั้นไม่สนใจเลยนะเสื้อเหลือง
หมอลำกันมาเนี่ย ก็น่าจะใช่
ติดอยู่ในอุโมงค์ยาวมาก เจอแสงสว่างแล้ว ห้องน้ำในตำนาน
โอ้ น้ำไหลดีจัง
แล้ว คุณรถรับเหมาก็พาเรามาส่งถึงที่โดยปลอดภัย ไปแล้วไปแล้วค่ะ แท็กซี่ อ่า บรรยากาศที่พักของเรานะคะ คืนนี้ อ่า ที่พักที่เขียนว่า hotel นะคะ อ่า ติดภูเขา ติดลำธาร บรรยากาศยามเช้า หน้าโรงแรมที่เราพักวันนี้นะคะ ที่เมืองหลี่เซียน ล้อมรอบไปด้วยภูเขานะคะ อ่า ฝนตก มีไอหมอกอยู่นู่นนะคะ บนภูเขา สวยงามค่ะ บรรยากาศหน้าโรงแรมนะคะ